สวัสดีครับ นี่ก็เป็นแสงทองฟาร์มนะครับ สำหรับสุนัขครอกนี้เป็น ลูกของแม่แพนด้ากับพ่อนาริตะครับผม เป็นสายญี่ปุ่นครับ คลอดเมื่อวันที่ 27 เมษายน สำหรับตอนนี้ก็ได้ 17 วันครับผม เรามาแนะนำลูกสุนัขทีละตัวเลยนะครับ ตัวที่ 1 จะเป็น เพศเมียครับ ชื่อว่าน้องอาร์ทิมิสครับผม จะเป็นสี ช็อกเหลือบๆนิดนึงครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะ น้องเขายังตัวเล็กอยู่ สำหรับตัวที่2นะครับ ตัวนี้ จะเป็นเพศผู้ครับผม ตัวนี้จะเป็น สีช็อกแบบเห็นได้ชัดมาก เพราะ ถ้าอยู่ที่แดดคือสีเขาจะเป็น สีช็อกเลย แล้วจะมีสีขาวที่คอนิดนึง แล้วก็จะใส่ถุงเท้าสีขาวสี่ข้าง แล้วมีหยดน้ำ ตรงหน้าผากนิดนึง นี่นะครับ ส่วนตัว ที่3จะเป็นเพศผู้เหมือนกันครับ จะเป็น3สีนะครับ จะมีแก้มกับคิ้วด้วย ครับผม ชื่อว่าน้องเฮอร์เมสครับผม สำหรับ ใครที่สนใจลูกสุนัขครอกนี้ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 081-8851466 ครับผม ขอบคุณมากครับ